แป๊บสามสี่โมง
ค่ะ เอ้า
อะไรนะฮะ
คนเราเนอะหมาอวกาศ
ถ่ายข่าวผมแล้วเหรอครับตอนนี้ถ่ายหน้าเปิดแล้ว
อยากรู้เฉยๆว่าลายอะไรอะไรนะ
เท้าอ่ะ
วันนี้ใส่ลายอะไรคะ
นี่หมาอวกาศครับผม
สรุปสองอันรวมกันเถียงกันเถียงกันทำไม
โอ้โห สรุปไม่ถ่ายหน้าผมแล้วถ่ายหน้าผมแล้ว ถ่ายถุงเท้าแทน
มันก็ผสมกันนั่นแหละ เถียงกันทำไม
ถ่ายรูปก่อนนะ
ไม่ไม่ใส่แว่นเนี่ยไม่อยากถอด ไม่ต้องส่ง
ถ่ายรูปก่อนนะ
เหลืองอะ คืออยากให้ไกลกันนะแต่ว่าไม่ไม่ได้ โอ้โหเมื่อกี้คือดีมากอะ กล้องก็หัก
อยากอยู่ไกลกว่านี้ อยากอยู่ไกลกว่านี้
ใช่ไม่ ไกลไม่ได้ ขี้เกียจลง
ขึ้นเก้าอี้ไม่ได้แล้วบอก
นี่คือถามถ่ายพี่นิวแล้วอุ้ยขอโทษ
ถ่ายเสร็จแล้วเอาไปลงอะไรบ้างครับ ถ่ายเสร็จแล้วลงไป จะไม่อยาก
พี่โอมยิ้มหน่อย
โอเค